ทั่วทิพย์ทั่ว
นั่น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 ปะนิด วิสองตูอุ้ยไม่อุ้ยไปพี่ค่ะ
ไอ้
พามาหาอย่างมือนี่ ลงรถ มา นี่บ่ลุงป้อมป้องนี่บ่ ลุงป้อมตึกแฮ ไม่อุ้ยกะสิหาแมงซ้อนมาสั่น ขามน้ำกันด้วยพี่น้อง ตัวใหญ่ๆได้ปะนิด หาแมงซ้อนพี่น้อง เปิดหญ้าขึ้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปใส่ละ ไปใส่ละ เล่นขี้ตมได้มือนี่ นี่เล่น ขี้ตมโอ้ยตายซ้ำ จับแห้งไร อุปกรณ์
มาไปเจ้าห้องแรงกันอีกก็ได้
ห้องห้องสนั่นเลยแต่ว่าหาสิจับมันท่านบ่ ดึงหญ้าขึ้นก่อน จุดจินี่นี่ ไปใส่ละ
เฮ้ยเสียงมันห้องเฮ้ย
อายุบอกเอาเกี้ยวบ่
มีปัญญาปัญญามีปัญญาเอามันบ่ล่ะ
<laughs> มีปัญญามันต้องใส่เกียวปะนิดมาเอาเกียว
บ่ เอาเดี๋ยวมา
นี่นี่จำหนูนี่เอาปันได
เอาเลยเอาเลย โอ้ยอันเจ้าคือบอกยาเจ้ามานำ
โอ้ย ฮึ เดี๋ยวโชว์ไปเอิญเราอยู่เห็นเรามาก็ไม่ปีก
โอ้ย เงียน ตัวเราหาดีเลย
อืม โทรไปเอิญยายปีกก่อน
แม่บ่มี
มาส่วนอยู่หมู่บ้านนี่ อุ้ยราคาไปส่งลูกแล้ว นี่ได้อีกแล้ว
ไม่เห็นนี่ ยังไม่ได้
อ่ะ นี่มาเอาเกี้ยวนี่
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวหนูจะขวดบัน เบิ่งวิธีประณีตเอาพี่น้อง นั่นอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ท่านมาเป็น
ไปไปแค่ตัว
ของตัว ท่านยำกับสิอันนี้เนาะ ท่านบอกเมื่อยเหมือนกัน
กระบอกไก่น้ำได้ละปะนิดนี่
อืม นี่เด้
สานั่น
เอาห่อนซะก่อน
อู้ตัวไง
เอาอันนี้มันซะก่อน
เอาบอกหอยนี้เนี่ยแล้วมันสิจุอุ้ยนั่น
ก็เปิดเสียงคือสิคักเนาะ
เว้ย
ผู้ใดเนี่ย
บ่ กลางคืนหากินบ่ถนัดอ่ะ
<laughs> คืนคือนอนดิ
บ่บ่ถนัดกลางคืนน่ะ
อืม
นั่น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  อุ้ย อืมซ้ำสิกินหายามกลางเว้นนี่มาเฮ็ดจังสิกิก็ได้กินเนาะ
อืม อืม
มาเปิดเสียงเมื่อวานเป็นตาดับ
ดับคือวานน่ะ
อืมขึ้นมาแล้วมันเป็นตาดับ
มันก็มาทั่วทิศทั่ว
นั่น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 ปะนิด อุ้ยสองตัวอุ้ยไม่อุ้ยไปก่อนไม่อุ้ยไปก่อน
ไอ้ ไอ้วะ อืม
เพิ่นสนสนแต่บอกหอยบ่ย่าเสียม
อืมผมจะมาขอให้แม่บ่สกปรกแล้ว
อืม อุ้ยนี่นี่ นี่นี่ก็ได้คือกัน แต่ว่าเล่นขี้ตมบักคักเด้อบาด
มาแล้วได้ยินเสียง
เล่นขี้ตมบักคักเลย อุ้ยนี่นี่นี่ เดี๋ยวล่ะเอา ยิบพิษ นี่ นี่นี่นี่ พี่น้องมาเล่นขี้ตมบักคัก กวดไปคือปนิดนี่ อืม อุ้ยเนี่ยนี่นี่ดีนี่ดี
ฮะ
นี่ดีนี่ดี ได้บ่ล่ะลุงป้อม เนี่ยข้าวเดียวนึงก็ได้สามสี่ตัวไว้เด้
ปลาหยัง เอาบ่
ขวดแล้วก็ยำบ่บาทนี่
อืมเดี๋ยวเขาหนึ่งยำกับยำ เดี๋ยวมันก็เลิกนะ
อุ้ยนี่ บ่คือบ่มีแนวยำล่ะ มีถัง บ่ลืมเอาถังมา นี่ก็สิทายแน่บ่ได้ทายแน่เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิประท่านปนิด ปนิดสิได้หลายกลัว
อืม
มันได้ยากเนาะ
อืม
มันตั้งกล้องก็บ่ได้มีแต่ขี้ตม มันคือบ่มีละบาด เบิ่งวิธีจังซี่นะกิน ตะกี้พากันมายำมาสั่นเนาะ
อืม
อุ้ยนี่ดี นี่กวดขึ้นก็สิอยู่สิ
โอ้เซียนกับบ่หากินทั้งนี้
เออ
เซียนหลอนก็ดี
เร็ว สุมือเขาเจ้าพากันมาหาเปิดเสียงเอาเนาะ
อืม
เปิดเสียงมันก็ดับ
เอาซ้ำเห็นนี่แล้วเฮาหาหา
อืม
เห็น
ขาค้อมนากระถอดแล้ว นี่ได้แล้ว อุ้ยบักหอย บักหอยออกก่อนมันสิเหยียบ
อืม
นี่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 
โอ้ย
อุ้ย เห็นตะกุน มืด อุ้ยอุ้ยอุ้ย จักหน่อยกับว่ามีแห้งยำแหละพี่น้อง
แม่น เมื่อยกับสิรอได้หวาน
เดี๋ยวก็หมดแห้ง
เมื่อย
ตอนนี้ยังมีแห้งอยู่ ใส่พละกำลังอยู่ใด
เมื่อย เมื่อยเจ้าไป ยอมแพ้
<laughs> จักหน่อยก็นั่งเบิ่งมันห้อง
อืม
ยำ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 ขึ้นมาแม่ ยำยำยำ อุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวล่ะ นี่
อืม
บ้านนี้แห้งห่อนแห้งสีห้องคักเด้
ถ้ามันแห้งแห้งห้อนแห้งห้องแล้ว
แห้งแดดแห้งห้องคักเนาะ
อืมแห้งแดดแห้งห้อง
ลูกทีมกันยา
กินเขาก็ดี หมดออกหรอก
เอางามเข้าไป หนึ่งทางหนึ่งผู้หนึ่งเอาอยู่พูน เดี๋ยวยากำลังสิมาสมทบกับแม่ปิก เอาแต่พอกินกับเมื่อดอกเบิดแห้ง
แม่น
ผู้หนึ่งหิวน้ำเพิ่นละมีผู้หิวน้ำ
นี่คือกลัวหอยอีกแล้ว
เอ้ยมีไปครัวหอยป่ะ
หัวหอยในนั่งเด้
เดี๋ยวมื้ออื่นส่วนพญายอ้วนมาหิวน้ำกันนะ
เออ พักนี้ก็ได้ดอกบอกมัน
เออมันร้อนเนาะ
มันฮ้อนไม่ไหว เอาไว้เสาร์อาทิตย์หาเนี่ย
อืม
ย่างมาใกล้ๆก็เลย
บรรยากาศเนาะ
ผมว่านี่บ่มีเขาเจ้าบ่ได้มาใส่อันนี้มันคือเห็นอันนี้บุ คือเห็นมันปักหลักดังเพิ่นบุ
เจ้าไม่อยากอันมาใส่อันปลาบ่
อืม นี่เพิ่นมาใส่นกนี่
อืมมาดักนก
เออเอาไป
กวาดบาน เหมือนแหงยำแล้วก็กวาด เอาเขียด
ยามเพิ่นแล้วตัวมันมาบวกหัวดัง
เขียดก็เอา โอ้แมนอยู่
เออเขาเจ้ามาเอาเนี่ยเห็นว่าเอาอัน เอาสิเตะสิหยังสินั่งกินกินเห็น
ไหนล่ะ
เอาหัวสัตว์นั่นนี่ เพิ่นมายามเพิ่นแล้วที่เขาเลี้ยงเพิ่นมา พวกอีสงที่จะลงน้ำพวกที่หัวเพิ่นมาจับจุ่ม
อืม
มันก็ยังไม่ได้มันอาสาเนี่ย
อ่าจังสี่ละ
คนกวนในห้องค่ะ มันก็สิมาเฮ้ยเขาก็เอาคืนสาเขาแต่ว่าระวังว่าเขาว่าอยากกิน
แต่ละ ก็สิได้แต่ละตัว
มันเป็นหยังมัน มันหากันนี่ล่ะแล้วมันมันสับพอลงนะ
ใส่ละใส่
สับพอลงมัน
ละ
มันขาซุ่มอยู่มันก็มองตมออกข้างๆนะมันก็ เรียนเราอยู่ได้นี่ ว้ายไปแล้วก็บ่ได้เลยท่าน จะซื้ออะไรที่สียาสีสีแกครับ เรื่องทำไมจะซื้อทำไมโลกทั้งโลกจ้ะ อืมมาลงแค่หลายปีนี่เนี่ยนี่ นี่นี่คือบ้อมเขาเหรอ
เปลี่ยนขี้ตมบักคัก
บ้อมมัน มันได้พูดแหงมันคู่กัน
อืม
ได้ไปยังไงเนี่ยว่ามันจะตะโกนขาวขาว
เรื่องโล
หมอ
ที่รอใครเออ ไม่กินที่รอ
ไปมันบ่ได้ทีแล้ว
อุ๊ย
ท่านอยากกินที่รอใครไปพุ่นละ ไปกินน้ำดินแห้งๆ
เออ
ไปกินโลด
อันนี้ที่รอห้องเลยสิ
เออนี่กินโลดห้อง
อืม
คุณแบบนั้นใคร
บรรยากาศ ยายปีกมาแล้ว
มุนออกลอกดู
ปนิดเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานปนิด
เออเบิ่งเล็บดูล่ะ
อ๋อ
เล็บกะหัก
เอาสวิงมาล่างเอาปนิด
อืม
เอ้ยอะไรก็หาแป๊บเดียวก็ได้หลายเดี๋ยว
สองคน
ปูหาปลา เออ
แห้งแดดแห้งขึ้น
อืมเบิ่งผลงานไม่อุ้ยป่ะ โอ้ยกระตาก็ไม่ได้ขี้ตม เด่นขี้ตมคักๆ สองมือข้างขา โอ้ พอละละลอยสองลอยตัวพุ่นนะ
ลงน้ำมาถึงกันเลย
ปนิดมีกล้วยเด้
เออเออบ่กินน้ำซื้อ
กล้วยกล้วย
ทอดไว้
พักนิ้วก่อน
ยกพักยก
เฮ้ย เมื่อย เมื่อยเมื่อยเมื่อยปรึบโอ้คือเก่งแท้วะ <laughs> แม่นแท้ ตะกวนตะกล้วยบันเต็มหนองเลย ปะนะ เด้อ บรรยากาศดีค่ะ ไม่ยากมาก
มาลงมานี่หลังออกกันสู้
ผลงานเอ้า เอามันคือไตขึ้นมาดิ เอาไปกองมาให้แม่แม่ใส่ เดี๋ยวจะเมื่อนี้พอแล้ว
มันอันนี้
ไม่ได้ละ
มันมาตากคนอยู่นะเนี่ยไหน เนี่ย
คือบ่ค่อยขึ้นมันอยู่ลึก
อืม
ยังไงยายปีก เอาหยังมาใส่
ปวด
เครื่องขวดแล้วบ่
โอ้ยจบแล้วเนาะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดขวดมาแบบนี้ อุ้ยห้อง แม่แม่พี่แล้วไม่ปีกพี่ห้องคักคัก ห้องเป็นสนั่นอยู่
ห้องคักนี้ใช้ของเจ้า
อยู่นำแม่ เอาไว้แม่แล้วใส่แล้วแล้วเอาคุมาใบเดียวมันก็บ่มีแนวอัน
เอาบ่ได้เอาขวดมาบ่
บ่ มันสิบ่เราบ่มีแนวใส่ที่เราสิเอาถังสาน้ำ เราก็เลยเอาไว้ให้เรา
ห้องเซี่ยวๆอยู่นี่
ไป เกี่ยวนำแม่ก็มีคันสิเอาคันสิใส่
สิขอหม่องใดมัน
กอหญ้าขึ้นมันก็ง่ายมันยังบ่เมื่อยแรง เออ โอ้ย มาคราวเดียวบางทีผึ่งจะมา ป๊าด คนหมาน นี่เอิ้น เราเอาหมองหันหนูหนูดึงหญ้าไว้ให้เราหมองหัน
เฮ้ยนั่นบ่
หมองน้ำเล่าเออ เราเอาเบิดจังเอิ้นแล้วมาพี่ติพี่ห้องเป็นวนๆอยู่เนาะ
อืม โอ้โห
เออนี่เอาไม้นี่ออก
เซลไปยังวะ
อืมสิเมื่อละเด้ มาแต่เช้าพุ่นเว้ยเหมือดแห้งแล้ว
อืม เห็นอยู่เอิ้นใส่แม่นบ่พ่อเอ๋
เออเจ้าไปใส่
อยู่ในครัว
เออได้ถ้วยหนึ่งละพอแล้ว
กินไรสั่นไป
<laughs> ไป
ยายที่ท่านใส
ไปละจ้าไป่ละจ้า